ฮ่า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 เจ้าพวกตระกูลโจสตาร์ข้าจะฆ่าเจ้า เพื่อแก้แค้นในท่านดีโอ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Maindom Anime โดยวันนี้ผมก็จะมารีวิวของสะสมจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษครับผม ซึ่งครั้งนี้เราก็จะมารีวิวการ์ดเวเฟอร์ของภาค หก กันครับ ซึ่งเป็นภาคที่ชื่อว่า Stone Ocean โดยมีตัวเอกที่ชื่อว่าคุโจโจรินซึ่งเป็นลูกสาวของโจทาโร่ครับผม โดยการ์ดเวเฟอร์ที่เราจะเอามารีวิวนะครับผมก็เป็นการ์ดเวเฟอร์ที่ขายในญี่ปุ่นก็เป็นเวเฟอร์รสวานิลา เปิดตัวในช่วง เดือนมีนาที่ผ่านมาการ์ดที่ออกมาก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า แบบ ซึ่งวันนี้ผมก็จะเอามารีวิวโชว์กันให้ครบทุกแบบเลยครับ ส่วนราคานะครับก็ที่ขายกันที่ตอนช่วงเปิดตัวที่ญี่ปุ่นก็อยู่ประมาณซองละหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เยน คือถ้าเทียบเงินไทยก็ประมาณสัก สี่สิบ กว่าบาท โดยการ์ดโจโจ้ที่เราจะเอามารีวิวกันในวันนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย สอง ลักษณะแล้วก็สามเลเวลในการ ระดับของการหายากหรือหาง่ายนะครับผม โดย สอง ลักษณะนี้ก็จะมีทั้งกับการ์ดแนวตั้งกับการ์ดแนวนอน ส่วนเลเวลในการหายากก็จะมีแบ่งเป็นทั้งหมดสามเลเวลก็คือเลเวลแบบหาง่ายธรรมดาธรรมดานะครับผม แล้วก็ระดับ rare แล้วก็ super rare เลย ลายแรกนี่ก็มาเป็นตัวเอกของตอนนี้เลยครับ ก็คือลายของคุโจโจรีนครับนี่อ่า เป็นการ์ดแบบลงเงาเงาหน่อยนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบรูปแบบเต็มตัวเห็นไหมครับอ่าแล้วก็จะด้านข้างก็จะมีลาย stand อยู่นี่ Stone Free นี่ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบอ๋อเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ ค่าพลังนะค่าพลัง อ่ะไปที่ลายต่อไปครับลายต่อไปก็จะเป็น Hermit อ่ะคอตเทโลนี่ Hermit คอตเทโลก็จะมี stand ที่อ่าเขาเรียกว่า Kiss ก็เป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมก็เวลาเอาไปแตะสิ่งไหนก็จะมีสิ่งนั้นงอกขึ้นมาหรือปรากฏขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง แล้วพอดึงออกก็จะสร้างความเสียหายให้กับสิ่งที่ติดขึ้นนี่ อันนี้ก็นี่ครับเห็นชัดๆนะครับอืม ด้านหลังก็จะมีลาย stand มันแล้วก็ค่าพลังเหมือนกัน ไปที่ลายที่สามลายที่สามนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ได้รับความนิยมในโจโจ้ภาคหกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายของ เอฟ เอฟ Foo Fighter นี่ครับอันนี้ก็เป็นด้านหลัง ประวัติของ เอฟ เอฟ นี่ก็คือจะเป็น แรกเริ่มเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตลักษณะคล้ายๆแบบแพลงก์ตอนนะครับผมก็แล้วก็ไปได้พลังของดิสของที่บาทหลวงให้มา ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีบทบาทอย่างมากในการช่วยแบบโจลีนะครับผมในการสู้กับพวกบาทหลวงนะครับอ่าอันนี้ให้ดูด้านหลังอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้ มาถึงลายต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะป๊อปมากในหมู่สาวๆที่สะสมก็คือ Weather Report นะ ประวัติของ Weather Report คร่าวๆก็คือเป็นพี่น้องฝาแฝดกับบาทหลวงนะครับผมบาทหลวงพุชชี่นะครับผมส่วน Stand ที่เขามีเนี่ยก็เป็น Stand ที่แบบสารพัดประโยชน์มาก คือเป็น Stand ที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้นะครับผมสามารถ ไปดึงสภาพอากาศมาจากอีกซีกโลกหนึ่งก็ได้ อย่างที่เราเห็นในช่วงของโจโจ้ Stone Free part หนึ่งก็คือไปสามารถไปเรียกกบพิษมาจากอีกหนึ่งฟากของทวีปของโลกนี้ได้เลยนะมาที่ลายต่อไปครับผมลายต่อไปนี่ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นตัวร้ายในช่วงแรกๆนะ ตัวละครนี้ชื่อว่าเกวสครับผมนะ เวสก็จะเป็นหนึ่งในนักโทษหญิงนะครับผมที่อยู่ในเรือนจำ เขาก็จะมี Stand ที่ชื่อว่ากูกูดอกูกูดอนี่ กูกูดอเนี่ยก็จะเป็น Stand ลักษณะที่ สามารถที่จะย่อส่วนของสิ่งมีชีวิตให้เล็กลงได้ การ์ดที่เอามารีวิวกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดที่ออกมาในช่วงของ JoJo Stone Free part หนึ่งนะครับผมก็อาจจะมีตัวละครบางตัวตัวเด่นบางตัวที่มีไม่ครบในนี้นะครับถึงลายต่อไปนะครับผม คุโจโจทาโร่อ่า อันนี้ก็มาในลายสีสีเสื้อแบบโทนสีม่วงนะครับผมแล้วก็กางเกงลายงูเหลือมด้านหลังนี่ก็จะเป็นภาพเต็มตัวเหมือนกัน ด้านข้างก็จะเห็นว่าเป็นลาย Stand ของเขานะครับคือ Star Platinum มาที่ลายต่อไปครับตัวร้ายของภาคนี้เลยอ่าบาทหลวงเอลิโกพุชชี อ่าผู้มี Stand ที่ชื่อว่า White Snake นะ White Snake นี่ก็จะเป็น Stand เริ่มต้นของทางบาทหลวงนะครับบาทหลวงเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปสักพักเนี่ยก็จะมี Stand ที่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอีกสองระดับสามระดับเลย มาถึงลายต่อไปนะครับลายต่อไปชื่ออาจจะเรียกยากนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้เขาชื่อว่าจอห์นกัลลิกเอนะจอห์นกัลลิกเอตัวนี้ก็จะมี Stand เป็นการควบคุมสภาพไม่ได้ควบคุมสิก็เป็นการอ่านสภาพอากาศนะครับของปืนไรเฟิลที่เขายิงไปนะถ้าเขาเห็นใครเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาลูกกระสุนที่ยิงออกไปแล้วเนี่ยควบคุมไปให้โดนวัตถุเป้าหมายได้มาถึงลายต่อไปครับก็ยังอยู่กันที่ตัวลายเพราะว่าตัวเอกออกกันไปเกือบหมดแล้วอันนี้ก็คือ Thunder McQueen นะครับ Thunder McQueen ก็คือหนึ่งในนักโทษชายที่อยู่ในเรือนจำกินดอลฟินนะครับผม จริงๆแล้วเขาเป็นแค่พวกอาชญากรธรรมดานะครับตัวนี้แต่ว่าภายหลังเนี่ยก็ไปได้พลังจากแผ่นดิสของบาทหลวงพุชชี่มาเป็นพลังที่เช่นสมมุติเราพยายามฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยเวลาที่เราเจ็บใช่ไหมครับผมก็ คนที่เราเป็นเป้าหมายก็จะเจ็บตามไปด้วย ตัวต่อไปครับก็คือเป็น นักโทษหญิงนะครับมิราชน ตัวนี้ก็โผล่มา ในช่วงเบือบกลางๆของ part หนึ่งแต่ว่าเรื่องของความสามารถก็จะเป็นเรื่องของการพนันนะสายพนันนี่จะชอบอตัวนี้มากก็คือสมมุติว่า มิราชนเนี่ยพนันกับใครก็แล้วแต่นะครับผมถ้าหากว่าเธอชนะเธอจะได้สิ่งนั้นมาไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเป็นเงินเป็นทองหรือว่าเป็นหัวใจหรือเป็นชีวิตนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเอามาแลกก็ต้องมีคุณค่าที่มันเท่าเทียมกันก็ประมาณนี้นะตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นนักโทษชายนะครับเป็นการนักโทษชายก็คือแลงแลนเลอร์แลนแลนเลอร์อันนี้โผล่มาช่วงท้ายๆแล้วครับผมก็เป็น ลูกน้องช่วงท้ายๆของบาทหลวงพุชชี่ที่ถูกส่งออกมาลักษณะตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้จะคล้ายเหมือนจะคล้ายๆกับ Weather Report ในเรื่องของความสามารถ Weather Report เนี่ยจะควบคุมในเรื่องของสภาพอากาศแต่อันเนี้ยจะเป็น Stand ที่ควบสามารถควบคุมในเรื่องของแรงโน้มถ่วงได้สามารถทำให้อยู่ในสภาพ ไร้น้ำหนักได้เหมือนบางทีเราอยู่ในอวกาศอะไรประมาณนี้แต่ต่อไปเราก็จะมารีวิวในเรื่องของการ์ดที่เป็นแนวนอนกันบ้างแต่ยังอยู่ในเลเวลของการ์ดธรรมดานะครับซึ่งมาหาไม่ยากนะการ์ดแนวนอนใบแรกก็เป็นการ์ด story ในช่วงของตอนที่สองนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีข้อมูลในเรื่องของบอกว่าเอ่อ ออกมาในช่วงแบบตอนที่สองอ่ะจะเป็นเขียนอยู่ตรงแต่ตรงนี้จะเล็กไปสักนิดนึงเขียนว่า episode สองนะประมาณนี้นะครับผม ก็ก็เป็นฉากที่อ่าสโตนฟรีก็กับโจลีนก็สู้กับเกวสนะครับผมอ่าเราก็จะได้เห็นกูกูดอละประมาณนี้นะครับ มาที่ลายต่อไปนะครับก็หลายคนก็รู้จักกันดีนะครับผมกับเด็กน้อยเด็กผู้ชายที่อยู่ในเรือนจำนะครับผมก็คือ Emporio Emporio ก็จะเป็นเด็กที่มีความสามารถในเรื่องของการเข้าไปอยู่ในที่ลับของเรือนจำนะครับผมอาจจะเป็นแต่ว่าจะเป็นที่ลับที่เป็นลักษณะของ เรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเป็นเรื่องเป็นที่ลับในอดีตนะครับผมซึ่งเขาสามารถที่จะเข้าไปได้คนเดียวหรือว่าอนุญาตให้ใครเข้าไปก็ได้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มีบทบาทไปจนถึงท้ายเรื่องเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ ให้ดูนิดนึงอาจจะไม่เห็นชัดนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะถ่ายอินเสิร์ตไว้ให้ดูจะได้เห็นการ์ดตรงนี้ชัดขึ้นตรงนี้อาจจะมีแสงอะไรบังไว้บ้างนะครับผมอย่างฉากตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็นฉากที่เขาเจอกับโจลีนนะครับนะเขามุดอยู่ในถังขยะก่อนที่โจลีนจะเข้าไปพบโจทาโร่ที่มาเยี่ยม ใบที่สามครับผมของการ์ดแน่นอนก็คือเป็นการ์ดของเจ้าจอห์นนี่กะลิเอนี่ครับผมอ่า อ่าอันนี้ประมาณนี้ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นช่วงที่ต่อสู้อ่าครับผมกับโจทาโร่ละกับอ่าประมาณมาถึงลายต่อไปก็จะเป็นช่วงของฉากที่ต่อเนื่องจากเมื่อตะกี้ เราก็จะเห็นลายตรงนี้เป็นของคูโจโจทาโร่นะครับผม ก็กำลังสู้เงียบๆนะ กับลับๆกับ White Snake นี่ White Snake White Snake ก็โผล่มามีช่วงหนึ่งโผล่มาขโมยอ่ะก็เป็นแผ่นดิสความทรงจำกับ Stand Star Platinum ของโจทาโร่ไปก็ทำให้โจทาโร่นั้นอยู่ในสภาพกึ่งกึ่งเป็นกึ่งตาย มาที่ใบต่อไปเป็นช่วงของ episode ห้านะครับผมก็จะเป็นอ่ะตัวนี้ครับคุโจโจลีนนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฉากอ่ะนะฉากนี้ มาที่ลายต่อไปของการ์ดแนวนอนอันนี้ก็จะเป็นการ์ดของตัวละครอื่นบ้างก็คือ Hermit นะ Hermit นะครับผมก็อาการนี้อยู่ในช่วง episode หกนะครับนี่ครับ episode หกเธอก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทสูง ไปก็เป็นฉากของ เอฟ เอฟ Full Fighter นี่ เอฟ เอฟ Full Fighter เป็นฉากเปิดตัว เอฟ เอฟ นะครับผมเป็นแบบว่าแพลงก์ตอนนะอยู่เฝ้าอยู่ในโรงเก็บของของเรือนจำนะครับผม ต่อไปก็เป็นการ์ดของบาทหลวงพุชชี่ครับนี่ บาทหลวงแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นบาทหลวงกับมิราชนนะครับฉากต่อไปก็เป็นฉากเปิดตัวของสองตัวละครเด่นในเรื่องก็คือ Weather Report กับอีกคนหนึ่งแอนนาซุย นะครับผมแอนนาซุยนี่เดี๋ยวขอละไว้ก่อนนะครับผมสำหรับในเรื่องของความสามารถ Stand หรืออื่นๆนะครับผมก็เอาไว้สำหรับก็ถ้ามีการ์ดซีรีส์สองมาเราก็จะมารีวิวกันนะครับ ด้านหลังอ่า ก็มีการโชว์พลังให้เห็นของ Weather Report ใบธรรมดาใบสุดท้ายนะครับอ่าเห็นกันชัดๆครับผมอ่ากับส่วนครึ่งตัวของ Stand White Snake ของบาทหลวงพุชชี่นี่ประมาณนี้ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นฉากที่ดิโอบันโดเนี่ยฮะเป็นฉากในอดีตที่ได้มีการเคยพบ กับบาทหลวงพุชชี่แล้วก็มีการพูดคุยกันถึง วิธีการที่จะไปสวรรค์นะ อ่ะการ์ดระดับต่อมาครับเป็นการ์ดที่ผมเรียกว่าเป็นการ์ด rare ดีกว่าใบแรกนะครับก็เป็นใบของสามสาวครับผมเป็นลายของสามสาวใบนี้เป็นการเขาเรียกว่าหายากระดับกลาง นะครับผมนะจากภาพที่เห็นก็จะเห็นจากทางด้านด้านขวา ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอฟ เอฟ อ่าแล้วก็เป็นโจลีนแล้วก็เฮอร์มิตนะสามตัวละครหลัก ที่โผล่มาในภาคนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ด้านหลังนี้ก็จะเป็นฉากที่โผล่มาในใน เอ็ม วี เปิดตัวของเรื่องนี้อ่าครับผมประมาณนี้ ก็ภาพถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับใบต่อไปอ่ะถ้ามีภาพหมู่แล้วก็ต้องมีภาพเดี่ยวครับของตัวเอก นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นอ่าภาคแอคชั่นของเธอทั้งสามคน มาถึงสองใบสุดท้ายแล้วครับผมสองใบสุดท้ายนี้เรียกว่า super rare นะ super rare ลายแรกคือใบที่ยี่สิบสี่นี้นะก็คือใบของโจลีนครับอ่า action นี่จะแตกต่างจากใบอ่าใบแรกเลยนะเห็นไหมครับผมนะ อ่า action จะแตกต่างกัน ส่วนด้านหลังก็แตกต่างกันเช่นกันนี่ด้านหลังใบนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการโชว์อ่าตัวภาพเต็มตัวกับ stand นะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของภาพที่อยู่ในสัญลักษณ์ดาวสัญลักษณ์ดาวซึ่ง ตระกูลโจสตาร์ทุกคนจะต้องมีมีปานรูปดาวด้านหลังอ๋อครับผมแล้วก็เสื้อที่ผมใส่มาตัวนี้นี่ ด้านไหนวะ ด้านไหนก็นี้ก็จะมี มีปานรูปดาว นี่ปานรูปดาวนี่ ใบสุดท้ายครับมีลูกก็ต้องมีคุณพ่อนะครับผมคุณพ่อเขาคือ คุโจโจทาโร่นี่อันนี้เป็นใบ super rare อีกหนึ่งใบนะครับหายากนะครับผมคือถ้าเป็นใบธรรมดาเนี่ยเวลาที่เขาขายกันในประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับผมสมมุติแต่ถ้าเป็นใบเนี่ยอย่างอ่ะอ่ะ rare เข้ามาหน่อยอย่างเงี้ยก็จะเป็นอ่าราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงแต่ก็คงจะไม่เกินหนึ่งร้อยบาทส่วนโจทาโร่เนี่ยอาจจะทะลุไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอาจจะเพราะเป็นตัวละครที่ได้ความได้รับความนิยมสูงนะ อันนี้ผมขอเอามาเปรียบเทียบกันนะครับนี่ ใครชอบภาพไหนก็ไป หาช็อปอ่าการ์ดใบนั้นมากันได้ นะครับตอนนี้ในประเทศไทยก็กระแสคนกำลังสะสมการ์ดก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของดาวนะดาวเราก็จะมีรูปโจทาโร่อยู่ด้านในนะครับ เอาละครับผมวันนี้การรีวิวการ์ดโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาคที่หก Stone Ocean ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วโอกาสหน้าเราจะมารีวิวของสะสมจากอนิเมะเรื่องอะไรอีกก็ขอให้ทุกคนช่วยติดตามและกด Subscribe กันด้วยครับจะได้ไม่พลาดโอกาสหน้ากันไปวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับโจโจ้ กันจะกระเจ้า